ขอบคุณโอ้โหคือน้ำลายแล้วขอบคุณสปอนเซอร์จากคุณป๊อปด้วยนะคะกับอูนิ ซึ่งเจ้านี้จะบอกว่าเป็นเจ้าประจำขออนุญาตน้องชาขอพี่ฟ้าทานบนเตียง <laughs> มันก็จะมีประเด็นอีก ขออนุญาตทานบนเตียงเนาะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อุ๊ย ข้าวมันเย็นอะ
ค่ะ
เจไดว่างแน่เลยถึงดูพี่ได้ทั้งวัน อ่า มาละ
ตอนนี้ยังไม่สะดวกเลยค่ะพอดีถ่ายงานอยู่ค่ะ
สิ่งที่มีอูมากกว่าอูนิคือเขาจะมีไข่คาเวียร์ด้วย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
ซึ่งจะเปิดยังไงล่ะทีเนี้ยเพราะว่ามัน
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
มันต้องใช้ช้อนแงะ ไข่คาเวียร์ ทำได้ไหม
ว้าวคาเวียร์เหรอ
ใช่
มันก็หกเต็มเตียง
ดีใจ ไม่ได้ไม่รู้มาก่อนด้วยนะว่าน้องๆหรือว่าแฟนคลับจะส่งอูนิมาให้เมื่อกี้พนักงานโทรมาว่ามีอูนิมาส่ง
เออทำไมมันมีข้าว
อ่าได้แล้วกับไข่คาเวียร์เดี๋ยวจะทำให้กินเซตแรกเป็นคนที่ไม่ชอบกินข้าวใช่ไหม
อืม
เข้ากล้องไหม พี่ฟ้ามันขยายมากไม่ได้มันโป๊ อ่ะแบ่งกันคนละครึ่ง อันนี้
เดี๋ยวนะ
มันเป็นเสื้อบราออกกำลังกายนะ ไม่ใช่ชั้นในเดี๋ยวจะเข้าใจผิด แทมทารารัมทำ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 อุ้ย
ที่ไม่นอโต้พวกเธออะพวกเธอน่ะ
พี่พี่ อุ้ย เห็นอูนิแล้วแบบใจละลายทุกทีเลยอะ แล้วเดี๋ยววันที่สิบสามก็จะต้องได้ไปกินโอมากาเสะกันนะคะสำหรับท็อปยี่สิบเพราะว่า <laughs> ถามว่าช่วยอะไรไหม <laughs> มันไม่ใช่สบงนะ
ไหนอะ
เอาเลยเอา เอาเลย ผมเป็นสบง
บวชร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวจะให้ คำแรกเดี๋ยวพี่ให้กินคำแรกเลย
กินอุนิในกุฏิ
กินอูนิในกุฏิแรงมากนะ อย่าแกล้งว่า
วันที่สิบสามโอมากาเสะ
อันดับแรกเราต้องใส่ข้าวลงไปแบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ใส่อูนิเข้าไป ซึ่งอูนิกินประมาณสี่คำหมด เป็นคำเล็กๆให้น้อง อืม เพราะคราวที่แล้วที่น้องกินเนี่ย น้องกินเป็นเมี่ยงเลยทุกคน มันบาได้ เห็นแล้วมันแบบมันขัดใจมาก จินอย่างมีสติ อันนี้จะเค็มไปหน่อยนะคะ ไข่คาเวียร์เราจะไม่ใส่เยอะ อ่ะพอกรุบ
พรุ่งนี้ยายปิ๊กกับยายเตยมา
จริงปะ
แล้วไปกินแสงชัยกันอีกไหม
นี่ ได้ ไม่ติดเลยถ้าแสงชัย อูนิมันจะต้องกินอย่างนี้ค่ะ ถ้ามันจะกินแบบอร่อยๆ คือต้องมีสาหร่าย มีข้าว มีวาซาบินิดหน่อย แล้วก็มีไข่คาเวียร์ อ่ะ ลอง ให้ลองในกล้องเลย ขอแบบ react
จะหายก่อน
ให้ดู react หนูไม่เคยกินมาก่อนถูกไหม
ไม่เคย First time
อืม ฟิลเตอร์ แรงมากนะ ที่จะต้องจับหน้าแค่คนเดียวนะ อ่ะ ลอง เลยไหม ยังไง มันไม่ได้หรอ ทำไมอ่ะ น้องมันละมุนจะตาย
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่าอูนิได้ใช่ไหม คาเวียร์มันเค็มไง เอ็นดูอ่ะ อร่อย เดี๋ยวพี่ฟ้าจะกินให้ดู ทำไมอ่ะ ไม่อร่อยจริงหรอ
อืม วันนั้นที่หนูกินเป็นเมี่ยงอร่อยกว่าอีกที่มีน้ำ
เอาแรงมาก
ที่มีน้ำจิ้ม
แรงมาก
อื้อหือข้าวยาโคตรคาวเลยอะ
ใช่ มันจะเค็มๆ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะกินให้ดูนะคะ
เราไปกินเมี่ยงปลาเผาค่ะ
แรงมาก